สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุสสสสมาคมสื่อช่อสะอาดและ Cable Channel ช่อง 37 HD ค่ะนะคะทุกท่านอยู่กับดิฉันค่ะออนอุมาสิงห์กวางและวันนี้มีผู้ร่วมดำเนินรายการคนสำคัญของเรานะคะผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับคุณอรุมาครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะและนี่เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะที่เราจะมาเรียกว่ามอบความห่วงใยนะคะเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยให้กับท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชม กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยของเราในวันนี้ค่ะ
ครับก็ เป็นความห่วงใยที่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็ห่วงมานานนะครับห่วงมานานแล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่อง การบาดเจ็บล้มตายของคนไทยที่เกิดจากการใช้ รถใช้รถถนนนี่นะ ซึ่งค่าเฉลี่ยในประเทศไทยก็ เป็นที่ขึ้นชื่อนะที่ทั่วโลกเขาก็จารึกไว้นะว่าเราตายจากอุบัติเหตุถนนเฉลี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
35-70 คนต่อวันนะ
ค่ะ
แล้วก็ตายมากสุดในกลุ่มที่ใช้มอเตอร์ไซค์นะอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเรามีมอเตอร์ไซค์เยอะด้วยนะแล้วก็ถนนบ้านเราก็ค่อนข้างจะมี
ค่ะ
การใช้รถใช้ถนนค่อนข้างแออัดแล้วก็มีความรีบเร่งมีวัฒนธรรมการขับขี่ที่ยังไม่ปลอดภัยนะ
ค่ะ
ก็ห่วงมาโดยตลอดนะครับ
ยิ่งช่วงนี้ค่ะยิ่งช่วงนี้ด้วยผอ.คะเป็นเทศกาลท่องเที่ยว
ก็ ครับ ครับ
การนำรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถบ้านขับไปเองในพื้นที่ใกล้ๆหรือแม้กระทั่งรถใหญ่เป็นรถบิ๊กไบค์ที่ขับกันเป็นคาราวานก็เดินทางท่องเที่ยวกันเลยค่ะช่วงนี้จะเห็นกันเรียกว่าเกือบทุกเส้นทางอะค่ะ
ก็หน้าหนาวมาแล้วนะฮะฤดูการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็การเดินทางไปเที่ยวนี่ก็
ค่ะ
ที่จริงมันก็เป็นที่ต้องการหลายคนนะบางคนก็บอกก็อยากไปแต่ไม่มีสิทธิ์จะไปนะนั่งเฝ้าที่ทำงานบางคนก็บอกเวลาไม่พอ
ค่ะ
ไอ้ข้อจำกัดพวกนี้
โควิดด้วยนะคะสถานการณ์โควิดด้วยก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น
นะ ใช่ ก็หลายคนก็ต้องเลือกเอาจังหวะว่างนะจังหวะรอดนะวันสองวันอย่างเงี้ยรีบไปรีบกลับนะบางรายก็ต้อง
ค่ะ
ไปก็ไม่รู้จะไปพักที่ไหนก็เอารถไปเองนะ
ค่ะ
เอาถุงนอนไปเอาเต็นท์ไปอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เกิดขึ้นเป็นประจำบางรายก็เพื่อความประหยัดก็เอามอเตอร์ไซค์ไปนะจะได้เร็วนะ
ค่ะ ค่ะ
บางรายเขาก็แหม วัยรุ่นนะเขาเอามันด้วยนะเพราะว่าบางอย่างใช้มอเตอร์ไซค์มันขับขี่ได้อารมณ์ไงนะบางรายก็ถือโอกาสเอาแฟนไปด้วยเนี่ยซ้อนท้ายเนี่ยเกาะเกี่ยวกันไป อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมการขับขี่ที่มีอยู่บนถนนเมืองไทยเราเข้าใจว่าพฤติกรรมการขับขี่แบบนี้ในอนาคตจะ
ค่ะ
มีจำนวนมากขึ้นนะทวี ความรุนแรงมากขึ้นเนื่องจากว่า ผมเองก็เห็นปรากฏการณ์มา
ค่ะ
2-3 ปีมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
บิ๊กไบค์ขึ้นเต็มถนนนะฮะแล้วก็มีคนใช้มอเตอร์ไซค์ขี่เส้นทางระยะไกลๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ อาจเป็นเพราะโควิดก็ได้นะว่าไม่อยากนั่งรถสาธารณะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนกับรถไปเองก็จะ
นะ ก็เลย เอารถมอเตอร์ไซค์มาขี่เองนะฮะ
สะดวกสบายค่ะ
ใช่ครับ ช่วงเทศกาลเราเจอปัญหาแม้กระทั่งบางรายเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์จาก แถวประจวบติดชายแดนใต้นี่เนี่ย โน่นจะไปจบกันที่หนองคายโน่นนะจะไป กลับไปบ้านที่ลงใต้
ขับกันเป็นหลายร้อยกิโลเลยนะคะค่ะ
คือดูแล้วเรารู้สึกว่าเหนื่อยแทนนะเหนื่อยแทน
ค่ะ
แต่บางรายก็ไปไม่รอดนะไปไม่ถึงบ้านนะไปจบชีวิตแถวๆลพบุรีก็มีนะซึ่งอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะน่าเป็น
ค่ะ
ห่วง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เขาเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูเป็นดอยอะไรเงี้ยโหได้รับความนิยมคนก็เรียกว่าถาโถมแล้วก็พากันไปเที่ยวแถวนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นภูทับเบิกนะคะหรือว่าทางภาคเหนือเชียงใหม่ก็เป็นที่นิยมค่ะ
เรายิ่ ง ช่วงนี้ ครับ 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 ก็คนอยู่ปลายทางนะแหล่งท่องเที่ยวเขาก็อยากให้ไปนะเพราะตอนนี้เงินทองก็หายากนะใครไปเที่ยวแล้วเขาก็อยากจะต้อนรับนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มีเงื่อนไขว่าอย่าเอาโควิดไปด้วยนะ
อืม
ไปก็ไปแล้วก็ให้ปลอดภัยด้วยนะ
ค่ะค่ะ
จะได้ทำให้คนปลายทางก็สบายใจ แต่ทีนี้ไอ้เส้นหมายปลายทางเหล่านี้นะถ้าเกิดไปแล้วถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ค่ะ
มันก็มีโอกาสเกิดปัญหาตลอดนะเกิดปัญหาตลอด นะเพราะว่า ปลายทางเนี่ยถ้าเป็น ระยะไกลๆเนี่ยขับรถเป็น 2-3 ชั่วโมงเนี่ยผมก็คิดว่ายัง พอไหว แต่ถ้า4
ค่ะ
ชั่วโมง6 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหนี่คิดหนักเลย
รู้สึกความรู้สึกต้องมันเมื่อยล้ามัน
นะถ้าใครเคยมีประสบการณ์ขับมอเตอร์ไซค์จะรู้ว่ามัน
ขับไกลไปค่ะ
เมื่อยล้านะ
ค่ะ
คือขนาดผมขับรถยนต์นะตอนมานะ
ค่ะ
ผมขับรถยนต์เนี่ย บางครั้งผมขึ้นไปทางภาคเหนือเนี่ย ผมมันก็เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะอย่างผมยิ่งไปเห็นรถ10 ล้อรถขนส่งสินค้าเขาจอดพักกันเนี่ย บางคนเขาก็เหนื่อยนะเขาไม่ใช่ว่าขับรถได้สบายนะไม่ใช่นะแต่นี่เอามอเตอร์ไซค์มาขับนะโอ้โหลมตีหน้าตลอดนะแล้วก็แขนขานี่ต้องเกร็งตลอดเลยนะประกอบกับบางครั้งเอาของใส่เนี่ย
ค่ะ
มันต้นว่าไปใส่กระบะใส่กระเป๋าข้างๆมันก็ต้องออกแรงในการเกร็งเพื่อทรงตัวนะเพราะฉะนั้น การขับรถมอเตอร์ไซค์นะไกลๆผมว่าเหนื่อย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
และยิ่งถ้าขับเร็วแล้วก็เสี่ยงมากๆถ้าผิดพลาดนะ
ค่ะ ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าช่วงนี้รถก็เยอะคนออกเดินทางก็เยอะก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเรียกว่าเพิ่มเขาเรียกว่ามีสติอะค่ะนะคะเพิ่มการมีสติมากกว่าในการขับขี่ทุกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันมามอบความห่วงใยกันก็คือเราห่วงมากเลยค่ะผอ.คะห่วงสายแว้นจะสร้างความเดือดร้อนที่สำคัญพ่อแม่งานเข้าโอ้ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่รู้เพราะว่า
ใช่ อืม อืม อืม
เมื่อเขาเรียกว่าเมื่อล่าสุดนี้เองนะคะบางคนอาจจะได้ยินข่าวคราวมาแล้วนะคะเกี่ยวกับ
ครับ
เขาเรียกว่าคาราวานรถบิ๊กไบค์นะคะก็เดินทางท่องเที่ยวกันไปตามสถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือเลยค่ะแถวภูทับเบิกเขาค้อแล้วก็ขับกันมาเป็นโอ้ประมาณว่าหลายเกือบ100คันนะคะขับไปแล้วก็เรียกว่ามีทั้งเบิ้ลมีทั้งอะไรต่างๆสร้างความเดือดร้อนบนท้องถนนจนเกิดการเรียกว่าตำรวจก็เข้ามาดำเนินการด้วยค่ะ
ก็ผมเองก็ห่วงผู้ปกครองเขามากกว่านะห่วงคุณพ่อคุณแม่เขานะ
ค่ะ
ตัวเด็กๆนี่ไม่รู้จะห่วงได้หรือเปล่านะเขาจะให้เราห่วงเขาไหมนะเพราะว่า คือคนขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ดีๆก็มีเยอะนะ
ค่ะ
แต่ที่เรากังวลเนี่ยก็คือกลุ่มที่ขับเร็ว ขับเกาะกลุ่มก็เป็นหมู่คณะนะ
ค่ะ
เรายิ่ง เป็นกลุ่มที่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะเพราะว่ามันยังมีเรื่องของการนั่งบนเบาะขี่บนเบาะนะโชว์ฟอร์มนะ
โอ้โหนอนนอนนะหอนะนอนแล้วก็ขับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางรายก็เข้าไปเป็นกลุ่มใหญ่เลยปิดถนนเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะแล้วบางกลุ่มก็แหมพอไปถึงแล้วก็ยังไม่สะใจนะไปเบิ้ลเครื่องแข่งกันอีกนะอันนี้ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่เขาด้วยนะแต่ทีนี้งานที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากเนี่ยผมทราบข่าวมาว่าทางตล.เนี่ย เขาจัดทัพใหญ่แล้วนะเพราะว่าน่าเข้าใจว่า
ค่ะ เอาจริง เอาจริงเอาจัง
จะเอาจริงกันแล้วแหละนะฮะ
จะกวาดแล้วนะคะจะกวาดสายแว้นแล้วค่ะบนถนน
ผมเคยคุยกับผู้การหลายแห่งนะเขาบอกว่าตอนนี้
ค่ะ
ทุกโรงพักเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้มาเป็นตัวชี้วัดด้วย ว่าสามารถจัดการกับกลุ่ม เด็กแว้นเนี่ยได้แค่ไหนนะพอเราพูดถึงเด็กแว้นเนี่ยมันก็ตีความใหญ่นะศัพท์นี้มันเป็นศัพท์ที่พูดกันในสายสื่อนะแว้นแว้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ความเป็น
สายซิ่ง
จริงก็คือกลุ่มที่ขับรถเร็วนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ระมัดระวังแล้วก็ก่อให้เกิดเหตุรำคาญนะ อันนี้ก็ต้องแยกคนละกลุ่มกับคนที่เขาใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปนะ บางกลุ่มเขาก็ไปตลาดไปซื้อกับข้าวกับปลานะไปทำงานกันเรื่องปกตินะแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณขับเร็วนะส่งเสียงดังแล้วทำให้ผู้เดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ
สังคมก็ไม่ตีหน้าเป็นพวกเด็กแว้นนะกลุ่มแว้นซึ่งบางครั้งก็ไม่ใช่เด็กนะโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
อืม
แต่ที่ผมเป็นห่วงมากตอนนี้คือผู้ปกครองเพราะว่า
ค่ะ
ตามกฎหมายเนี่ย เราเริ่มตั้งแต่กฎหมายเดิมนะกฎหมายเดิมก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กฉบับปี 2546 เนี่ย
ค่ะ
มันก็เขียนไว้ชัดเจน ว่าผู้ปกครองเนี่ย มีหน้าที่ ที่จะต้อง ดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับลูกหรือว่าคนที่อยู่ในการความปกครอง
ค่ะ
อันนี้เห็นไว้ชัดเจนแล้วก็ในตัวบทกฎหมายได้เขียนถึงถ้าไม่ทำเนี่ยคุณมีโทษด้วยนะ
ค่ะ
คุณมีโทษด้วยซึ่งหลายฝ่ายก็ถามมานานแล้วว่าไอ้กฎหมายเนี่ยมันจะใช้งานได้จริงเมื่อไหร่เนี่ยเพราะว่าเขียนว่าก็ดี
ค่ะ มันเคยลงโทษผู้ปกครองจริงๆให้แบบ
นะครับ
เป็นตัวอย่างหรือว่าให้เกิดกระแส เรียกว่าให้มันเข็ดหลาบมั้งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ค่อยได้ยินหรือว่าพบเห็นเลยนะคะผอ
เราก็เคยศึกษาเรื่องนี้ฮะเราก็ไปเจอจุดอ่อนกฎหมายฉบับนี้เหมือนกันว่าถ้ากรณีที่ลูก
ค่ะ
ไป ก่อนไปเกิดเหตุเนี่ย มันพอเราจะถามว่าใครผู้เสียหายเนี่ย
อืม
มันคือกฎหมายไทยเราเขียนว่าผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิด นะแต่ถามว่าบางครั้งเราผู้ปกครองจะไปแจ้งเอาผิดกับใครอ่ะ
อืม
แล้วใครจะไปแจ้งความเอาผิดผู้ปกครองอ่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นปัญหาอยู่ตลอดนะ
เหมือนกับว่าผู้ปกครองเขาก็ไม่ได้มาเป็นคนทำไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องไอ้คนก่อเรื่องคือลูก
ทีนี้ ใช่ แล้ววัฒนธรรมเราเวลาเกิดเหตุก็
คือเด็กอะไรอย่างนี้
ไปโทษเรื่องเวรกรรมโน่น นะ
ค่ะ
ไปโทษเรื่องมันเกิดมามีบุญแค่นี้นะเกิดมาแล้วก็สิ้นบุญละนะเป็นเรื่องของเวรกรรมแต่ปางก่อน พอคิดอย่างนี้ปุ๊บก็ จัดการเรื่องศพเสร็จก็เงียบกันไป3 เดือนก็ลืมนะ ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะซึ่งมันกลายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่ว่า ไอ้ความที่มันก่อเหตุที่ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนี่ยมันก็ใช้เป็นมูลเหตุนะแล้วก็ สังคมก็เริ่มกดดันนะว่าเอ้ยพวกนี้มันทำก่อให้เกิดความรำคาญนะ นี่งานที่ตำรวจเขาก็เริ่มจัดทัพละจัดทัพเอาจริงเอาจังนะมอบหมายสั่งการเนี่ยเป็นระบบเลย
กวาดเรียบ <laughs> สั่งการให้กวาดสายแว้นทั่วประเทศค่ะ
คือผมก็ว่ามันมีกฎหมายอยู่แล้วนะก็ไปกำกับดูแลนะมันอาจจะต้องใช้ประมาณสัก 2-3 ฉบับเลย
ค่ะ
กฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรบรถยนต์หรือพวกที่พรบรถยนต์นี่มันควมถึงมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
ค่ะ
ว่าเรื่องความเร็วความแรงการตัดแปลงต่อเติมเสริมแต่งเนี่ยมันผิดไปไหมนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของพรบจราจรนะว่าคุณเขาขับขี่เนี่ยตามกฎหมายหรือเปล่านะไปขับเร็วแล้วฝ่าสัญญาณไฟไหมมี เกาะกลุ่มกันเกิน2 คนเนี่ยซึ่งตรงนี้การขับขี่คู่ขนานกันก็เป็นปัญหาอยู่ซึ่งมันมีกฎหมายอยู่นะก็งานนี้ตำรวจก็คงจะใช้กฎหมายที่มีอยู่เดิมนี่แหละ
ค่ะผอคะลองถามนิดนึงค่ะการที่เหมือนกับว่าการที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมากวาดสายแว้นเหมือนกับกำราบไปให้เข็ดหลาบมันคือทางออกจริงๆของปัญหานี้ไหมผอเรามีทางออกที่มันดีกว่านี้ไหมอะ
เข้ามาดำเนินการแล้วก็ ผมว่ามันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะ
ค่ะ
คือวันนี้เรามาแก้ที่ปลายเหตุนะคือเด็กมันซื้อมอเตอร์ไซค์มาขี่แล้วเราค่อยมาแก้ปัญหานะ
ค่ะ
แต่ปัญหาที่ได้เป็นต้นเหตุนะที่บางท่านก็บอกว่าต้นน้ำยังไม่ได้แก้
อืม
คือเราจะทำยังไงให้การใช้มอเตอร์ไซค์ของคนไทยเนี่ยมันเข้ารูปเข้ารอยนะอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานสากลนะตั้งแต่อายุคนที่จะเข้ามานะต้องผ่านเกณฑ์ถูกต้องอย่างน้อยก็20
ค่ะ อืม
ปีขึ้นไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อันที่สองคือคุณจะมาขับได้เนี่ยคุณต้องไปฝึกอบรมการขับขี่
ค่ะ
ทั้งเป็นขับขี่เบื้องต้นและก็หลักสูตรการขับขี่ปลอดภัยเชิงป้องกันนะ
อืม
ในหลักสูตรเหล่านี้จะต้องอบรมแล้วต้องมีการอบรมอย่างจริงจังแล้วต้องผ่านการฝึกแล้วให้มันชัดเจนเรื่องมาตรฐานด้วย
ค่ะ
ทุกวันนี้แม่มันไม่อยากพูดนะ ไปสอบใบขับขี่เนี่ยก็ แค่เขาเรียกว่าเบสิกพื้นฐานนะ ก็ทำกันให้มันพ้นไปพ้นไปว่าผ่านเกณฑ์ละเงี้ยผ่านเกณฑ์เบื้องต้นนะแต่ขอย้ำนะการได้รับใบอนุญาตขับขี่ ที่ทางกรมขนส่งทางบกเนี่ยเขาอนุญาตให้ไปสอบเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการได้รับอนุญาตแค่เกณฑ์มาตรฐานเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น
แค่เป็นเบื้องต้นค่ะ
ว่าคุณขับขี่ได้แล้วนะแต่ส่วนคุณจะขับขี่เป็นและคุณจะขับขี่ปลอดภัยหรือไม่เนี่ย มันต้องไปต่อกันอีก step หนึ่ง นะซึ่งกฎหมายก็ไม่ได้บังคับ นะ ซึ่งหลายฝ่ายเนี่ยก็พยายามทำอยู่นะเป็นต้นว่าตอนนี้มีเรื่องการตัดแต้มการจับแล้วก็ปรับเนี่ยอันนี้คือพยายาม
อืม ค่ะค่ะ
จะบีบให้อยู่ในร่องในรอยว่าคุณต้องมีทักษะคุณถึงจะมาอยู่บนถนน
อืม ค่ะเหมือนกับว่าทำ
ถ้าคุณไม่มีทักษะที่ดีคุณก็โดน
เหมือนกับว่าทำให้อะเด็กอะ ยากขึ้นยากขึ้นในการที่จะใช้มอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่อันนี้แหละคือเราเริ่มตั้งแต่ต้นเหตุ
ค่ะ
คือเป็นต้นทางนะ
ค่ะค่ะ
รวมทั้งถนนบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่ได้เอื้อเลยนะก็มีคนพูดกันหลายเวทีแล้วนะว่าจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้กันมานานนะแต่เลนมอเตอร์ไซค์บ้านเรานี่ มันยังเพิ่งคิดอ่ะ
ไม่มี <chuckles> ไม่มีค่ะ <chuckles> ไม่มีเลนมอเตอร์ไซค์ใช้ร่วมกัน
นะ อย่าง ถ้าเป็นในเขตเมืองเนี่ยอย่างกรุงเทพอย่างปริมณฑลเนี่ยโอ้โหแทบจะหาไม่ได้เพราะว่าถนนมันแคบ
ค่ะ
รถมันเยอะนะแล้วก็จะไปตีเส้นมอเตอร์ไซค์อีกก็ไม่อยากตีนะ ผมเองก็ขับรถก็โดนมอเตอร์ไซค์เบียดทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าถนนบ้านเรามันก็ไม่เอื้อการใช้งานเท่าไหร่ ก็ถนนที่ผมสังเกตดูแล้วตอนนี้ถนนที่ดีเนี่ยไม่ได้อยู่ในเขตปริมณฑลหรือเขตปริมณฑลนะถนนที่ดีๆอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
นะ
อืม
โดยเฉพาะจังหวัดที่เขามีพื้นที่ทำถนน
ค่ะ
กว้างขวางแล้วก็ได้รับงบประมาณแล้วก็คนที่ดูแลเขาเอาใจใส่ก็จะมีเลนมอเตอร์ไซค์นะ
อืม
บางแห่งมีเกือบ2 เมตรเลยผมดูแล้วโอ้โหพอดีเลยนะจอดรถยนต์คันหนึ่งได้เลยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นที่น่าดีใจที่ตอนนี้รัฐบาลเริ่ม
ก็ดีใจกับจังหวัดนั้นด้วย <chuckles> นะคะดีใจกับจังหวัดที่เขามีความพร้อม
เห็นความสำคัญ จังหวัดนั้นด้วยนะแต่ต้องย้ำไว้ก่อนนะไม่ใช่ทุกเส้นนะไม่ใช่ทุกเส้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลาเขาสร้างให้ไปใช้เลนมอเตอร์ไซค์ก็อย่ามาวางขายของล่ะนะอย่ามาจอดรถล่ะนะเพราะว่าบางอย่างมันมีวัตถุประสงค์อยู่นะผมก็เป็นห่วงเนี่ยเพราะบางแห่งก็บางคนแหมครอบครองนานๆไปก็ถือกรรมสิทธิ์ก็เลยนะครับ
ค่ะ
นะขายของเป็นประจำนะบางรายก็รถไปจอดนะจอดแช่นานอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้เป็นเดือนอย่างเงี้ย ก็อันนี้คือประเด็นที่ว่าเราควรจะแก้ที่แต่ต้นทาง แต่วันนี้สิ่งที่มาตรการที่ทางราชการเขาจะทำเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็คงต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะเหมือนกับปรามอะปราม
ประมาณว่า เอาแบบเด็กๆที่มีความเสี่ยงสูงๆเขาเรียกว่าเอามาก่อนหยุดก่อนหยุดความเสี่ยงไว้ก่อนอะไรอย่างนี้เป็นการปรามไว้ก่อน
เบรกพฤติกรรมนี้ไว้ก่อน
ค่ะค่ะ
นะ เพื่อไม่ให้คือเขาก็มีเหตุผลนะเพราะว่าถ้าขืนไม่เบรกเนี่ยไอ้กลุ่มนี้ก็จะไปสร้างความเสียหายคนอื่น
อืม
นะนอกจากสร้าง ความรำคาญแล้วอาจจะทำคนอื่นถึงตายได้เหมือนกันนะเพราะว่า
เพราะว่าขับเร็วแล้วก็ปาดซ้ายปาดขวาด้วยค่ะ
มีหลายรายแล้วที่ได้รับบาดเจ็บ นะ บางรายก็เสียทรัพย์เพราะว่ากลุ่มเด็กเหล่านี้นะเพราะมันก็กลายเป็นว่ารัฐก็จำเป็นต้องออกมาดำเนินการไม่งั้นก็จะโดน
ค่ะ
ตั้งคำถามอีกว่าแล้วตำรวจไม่ทำอะไรเลยเหรอนะ
อืม
เราก็ไม่พื้นที่จังหวัดเหมือนกันนะ
ค่ะ
เราจะไม่ทำอะไรกันเลยเหรอนะ
ค่ะ
เอาจริงๆเนี่ยเป้าหมายมันก็น่าคิดนะ เพื่อลดความสูญเสียในกลุ่มเด็กและเยาวชน
อืม ค่ะ
ลดความสูญเสียอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนที่ไม่ปลอดภัย
ค่ะ
นะลดเหตุรำคาญนะป้องกันไม่ให้
ค่ะ
ประชาชนคนทั่วไปได้รับอันตรายจากการใช้รถใช้ถนน
ค่ะ
ผมว่ามันก็มีเหตุมีผลเข้ามานะแต่ว่าเวลาทำจริงๆเนี่ยมันก็ ขึ้นอยู่กับหน้างานนะว่ามันจะไปเจอรูปแบบไหน ถ้าไปเจออย่างเด็ก 2-3 กลุ่มที่ได้ยินเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็
ค่ะ
น่าเป็นห่วงนะน่าเป็นห่วงเพราะว่า เด็กกลุ่มนี้ก็ มีกำลังอะนะมีเงินนะพูดง่ายๆนะ
คือเป็นเขาเรียกอะไรนะทริป
บางรายก็มีพ่อมีแม่ที่ร่ำรวยด้วย
เป็นทริปที่ดังเป็นเขาเรียกเป็นคาราวานบิ๊กไบค์เป็นทริปท่องเที่ยวที่ดังในกลุ่มโซเชียลเลยอะค่ะนะคะ
ใช่ ครับ
ก็เรียกว่าไปแล้วก็มีการขู่มีการเขาเรียกว่าขู่ตำรวจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
คือ
เวลาไปถึงที่พักก็สร้างความเดือดร้อนส่งเสียงดังในที่พักนั้นด้วยก็ได้รับการร้องเรียนมาต่างๆนานาที่สำคัญในเนื้อข่าวค่ะผอ.เขาบอกว่าทริปเห็นบอกว่าทริปอะไรคะทริปน้ำไม่อาบหรือเปล่าคะที่ไปทริปเขาค้อภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์เขาบอกว่าไปเดินทางเนี่ยเกิดอุบัติเหตุด้วยรถบิ๊กไบค์ขาด2ท่อนโอ้โหเรียกว่าเร็วแค่ไหนคะถึงขับได้ ขาด2ท่อนขนาดนี้น่าเป็นห่วงจริงๆค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติครับถ้าขับเร็วนะเหล็กก็เอาไม่อยู่ หรือว่าแต่บิ๊กไบค์ขาด2ท่อนเลยผมเจอกระบะนะกระบะบรรทุกเนี่ย
ค่ะ
ขาดเป็น2ท่อนก็เห็นมาแล้วนะ รถตู้นะข้างบนหายหมดเลยนะข้างล่างเละหมดนะเราก็เจอมาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
รถ6ล้อเนี่ย มุดเข้าไปจนขาดริ้วก็เราก็เห็นหมดแล้วนะ
ค่ะ
แต่เรื่องอะไรกับมอเตอร์ไซค์ที่ ขนาดไม่ได้คันไม่ได้ใหญ่มากมายนะ คันเล็กๆแต่ว่าแซงรถไปปิ้วเลยนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะที่เกิดด้วยถ้าเกิดมุม ที่ เขาเรียกว่าจำเพาะเจาะจงนะไปเจอตรงกลางลำพอดีแล้วยังไม่พอไปกระทบกับวัสดุ
ค่ะ
ของแข็งหรือว่าพวก barrier ที่กั้น ไหลทางเงี้ยมันก็มีโอกาสขาดครึ่งได้แล้วนะ
อืม
ที่เป็นห่วงก็คือว่า เมื่อเขาใช้ความเร็วขนาดนี้
ค่ะ
มันก็มีโอกาสทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย นะคนที่ขับขี่ร่วมทางไปด้วยเดี๋ยวตอนนี้ผมเริ่มขยาดแล้วนะ เวลาผมขับรถขึ้นบนถนนใหญ่เนี่ยผมเจอมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมเริ่มกลัวมอเตอร์ไซค์
ต้องหลบไหมคะเราต้องหลบเขาใช่ไหมผอ
ผมไม่อยาก ตอแยด้วยหรอกผมก็
ค่ะก็บอกอยากไปไปก่อนเลย
เข้าไปได้ผมปล่อยเขาไปเลยนะเขาไปก่อนเลยเพราะ
เอออยากไปไปก่อนเลยเออค่ะ
ผมขับช้าอยู่แล้วผมไม่มีปัญหาแต่ว่าก็ไม่อยากให้เกิดเหตุนะฮะ แต่ที่น่าสนใจนะคุณอุมามันอยู่ตรงที่ว่า เมื่อเขาขับเร็วเนี่ย แล้วเขาไปเป็นกลุ่มเนี่ย มันก่อให้เกิดเหตุรำคาญและเกิดอันตราย
ค่ะ
ที่ผมแปลกใจก็คือว่าเขาเอาไปเอาทัศนคติแบบนี้มาจากไหน
อืม ยังไงคะคือการรวมกลุ่มกันการ
นะ หนึ่งคือไปเป็นกลุ่มนะ
เอาไปเป็นกลุ่ม
ไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะแล้วถ้าลงไปลึกๆอ่ะมีคนจัดการด้วยนะไม่ใช่แบบ
ค่ะ เออ
มีคนออกแบบ
ค่ะออกแบบเขาเรียกว่าออกแบบทริปออกแบบทริปจะไปยังไงพักที่ไหน
นัดหมายกันนะ ออกแบบทริปนะ ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายเท่าไรอะไรเงี้ยแล้วแต่ใครสนใจก็มาสมัครร่วมทริปได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการตลาดไปเลยเป็นการตลาดไปด้วย
ใช่ คือเข้าใจนะว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยเวลาไปกันเป็นกลุ่มๆเนี่ยมัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันพูดถึงกิริยามารยาทนี่มันก็พูดยากแล้วนะ
ค่ะ
ผมไม่อยากเอาชีวิตผมตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยมาเปรียบเทียบ แต่ว่าต้องเข้าใจเขานะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เขาไม่ได้ มีกิริยามารยาทที่ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งนักนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การอยู่ในแวดวงในพวกเดียวกันเนี่ยในกลุ่มเขาเนี่ยเขา ก็แสดง power กันเต็มที่นะแสดง
ค่ะ
power กันคือ
ค่ะ
บางคนก็เพื่อชิงการเป็นผู้นำกลุ่มนะ แล้วก็บางรายก็มีทรัพย์สินมากพอก็กลายเป็นผู้นำกลุ่มโดยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
บางรายมีพ่อที่รวยมีพ่อที่มีอำนาจ ก็กลายเป็นผู้นำตามธรรมชาติไปโดยปริยาย นะและไอ้ผู้นำตามธรรมชาติแบบนี้ จริงๆแล้วถ้ามันดึงไปทางที่ดีมันก็ไม่มีปัญหานะ แต่มันก็ยากนะสำหรับวัยรุ่นนะ ข้างก่อนผมเห็นเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งรวมกันจะไปทำบุญรวมกันนะรวมกันจะไปทำบุญที่วัด
ค่ะ
นี่ถ้าดูตรรกะนี่นะ
เขาก็ทำดีนะเขาไปทำดีนะคะไปทำดีรวมกันไปทำบุญ
รวมกันทำความดี แต่ว่าพอความเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันก็คุมยาก
มันมีต้องมีแว้นนะคะต้องมีการโชว์ยกล้ออะไรเงี้ยการเดินทางช่วง
ต้องมีแหวน ต้องมี การส่งเสียงดังนะต้องมีการดื่มกินเมาไม้กันอย่างเงี้ยเฉลิมฉลองกันซึ่งตรงนี้แหละ
ระหว่างการเดินทางใช่ ค่ะ ค่ะ
คือความเป็นวัยรุ่นเนี่ย มันคุมยาก
ค่ะ
ขณะที่เขาอยู่กัน 3-4 คนมันก็เริ่มมีปัญหาแล้วล่ะนะ มีคนเดียวที่บ้านพ่อแม่ก็เริ่มปวดหัวแล้วนะเพราะออกไปรวมกลุ่มกัน 3-4 คนเนี่ย ก็ยิ่งหนักใหญ่เนี่ยนี่มากันเป็นร้อย
เราถ้า ค่ะ <laughs> ถ้ายิ่งเกิดเหตุนะผอเนาะถ้ายิ่งเกิดเหตุแล้วไปทำให้คนอื่นบาดเจ็บเสียทรัพย์สินแล้วก็รวมถึงเสียชีวิตด้วยอ่ะพ่อแม่ผู้ปกครองนี่แบบใจหายวาบเลยนะว่าฉันจะต้องสูญเสียอะไรยังไงฉันจะต้องเจออะไรบ้างตรงนี้
มันท่านี่มากันเป็นร้อย ใช่ ที่ผมห่วงคือห่วงพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เพราะว่า มีพ่อแม่จำนวนหนึ่งก็เขาเรียกว่าน้ำตาตกในเลยครับ
อืม
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
คือไม่รู้หรอกลูกออกไปข้างนอกบ้านแล้วจะไปแว้นจะไปซิ่งหรือว่าจะไปซ่าแบบไหนพ่อแม่นี่หลายคนไม่รู้เลยจริงๆค่ะ
นะ เนื่องจากว่า
ลูกฉันเป็นคนดีบางทีก็บอกนะผอนะลูกฉันเป็นคนด
ไอ้ไม่รู้ยังไม่เท่าไหร่นะ ไม่รู้ยังไม่เท่าไหีร่นะ คือไม่รู้เนี่ยผมคิดว่ามันก็โอเค ถ้าพ่อแม่ไม่รู้เลยก็มันก็จะมีส่วนน้อยนะแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้รู้แต่ว่าอะไรไม่ได้
ค่ะ
ห้ามก็ไม่ได้พูดก็ไม่ฟัง
อืม
นี่แหละปัญหาใหญ่ตอนนี้ คืออะไรเขาก็รู้ไปหมดแล้วนะคือผมถึงบอกเลยเด็กกันว่าจะห่วงเด็กดีไหม
ค่ะ ค่ะ
นะภาษาพูดเราก็จะบอกห่วงเด็กห่วงเด็กแต่ไม่รู้ว่าเขาจะยอมให้เราห่วงหรือเปล่า
อืม อืม
นะ
ค่ะ
เพราะเขาอยากสนุกนะเราไปทำอะไรมากเขาก็บอกว่าเราไปกีดกันเขาไปก้าวก่ายสิทธิของเขานะแต่ที่ผมห่วงมากๆตอนนี้คือผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะผิดไปด้วยนะคะผิดกฎหมายรับโทษด้วยโอ้ตรงนี้
โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ ใช่คือผู้ปกครองตอนนี้มีประมาณ3ส่วนใหญ่ๆที่อาจจะต้องเผชิญนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ส่วนแรกก็คือความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น กับตัวลูกนะเขาอาจจะต้องกลายเป็นคนมาทำศพลูกหรือต้องพาลูกไปตัดแขนนะเหลือแขนข้างเดียวแล้วต้องมาเลี้ยงคนพิการไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเรื่องที่ผมพูดนี่มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไปแช่งไปอะไรนะ
มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นหลายรายแล้วค่ะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาประจำนะ แล้วงานที่ผมทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นงานที่เห็นมาตลอดชีวิตเลยนะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจบแบบนี้แหละนะพอลูกไปแว้นบนถนนแล้วก็พ่อแม่ก็ท้ายสุดก็ต้อง เนี่ยนะที่ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าหัวงอกเผาหัวดำเนี่ยคนผมงอกเนี่ยต้องมาทำศพคนผมดำอันนี้ก็ทำเป็นประจำนะเพราะในชีวิตผมตอนผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
เวลาถูกเชิญไปร่วมงานพิธีศพทีไรเนี่ยโอ้โหศพเศร้ามากเลยนะ เพราะว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยเลี้ยงลูกมาเรียนหนังสือเก่งๆนะบางคน
บางคนมีลูกคนเดียวนะผอนะบางคนลูกคนเดียวด้วย
บางครั้งนิสัยดีด้วยนะ บางคนลูกคนเดียวแล้วบางคนเนี่ยเรียนหนังสือเก่งนะแล้วก็บางคนก็เผลอๆพ่อแม่นั่นแหละเป็นคนส่งเสริมก็มีนะ
ใช่ ค่ะ
พ่อแม่ซื้อรถให้นะ
ไม่คิดว่ามันจะเกิดไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้อะไรมันสายไปแล้วผอบางรายอะค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้นะที่จริงแล้วผมเองก็น่าจะมีประสบการณ์ตรงเยอะนะ
ค่ะ
ตอนผมเรียนมัธยมเนี่ยผมก็มีเพื่อน ที่หนังสือเก่งมากเลยนะพ่อแม่ก็ร่ำรวยนะ แล้วเขาก็ สอบได้คะแนนดีๆเบอร์1เบอร์2ของห้องเลยนะแล้วก็ท้ายสุดก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้นี่แหละ นะก็ขากลับบ้านก็เอา พี่สาวผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนกลับโรงเรียนไม่ไกลกัน ท้ายสุดก็ตายคู่ ผมก็ตอนนั้นก็สะเทือนใจมากก็เป็นเพื่อนกันนะเนาะเคยเรียนที่เดียวกันแล้วก็ เกิดเหตุแบบนี้ คือลักษณะแบบนี้คุณในวันนี้ผมว่าพ่อแม่เนี่ยประการที่หนึ่งคือความสูญเสียที่จะต้องเผชิญ
ค่ะ
อาจจะเกิดขึ้นกับลูกตัวเองนะฮะไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะ อันที่สองเนี่ยคือเรื่องของความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สิน ทรัพย์สินอันแรกก็คือรถนะที่ซื้อให้นี่แหละ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนรวยๆก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
พังแล้ว ค่ะ
มันพังก็พังไปซื้อใหม่นะคนรวยๆนะ แต่บางคนผ่อนยังไม่หมด
อืม
นะ
เขาเรียกอะไรนะผอเขาเรียกผ่อนต้องผ่อนกุญแจใช่ไหมคะจะเป็นคำที่เราชอบใช้กัน
ผ่อนยังไม่หมด ผ่อนกุญแจต่อฮะผ่อนกุญแจต่อ
ค่ะ
และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นถ้าเกิดไปเกิดเหตุแล้วไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนล่ะ ไปเฉี่ยวชนรถคันอื่นไปเจอรถเก๋งแพงๆไปเจอ
ค่ะ
ชนบ้านเขาเข้าของเขาเสียหายล่ะ ทรัพย์สินที่ต้องไปจ่ายชดเชยเขาอีก
ก็ใช่ถ้าไม่มีก็ต้องขายที่ถ้าไม่มีต้องขายที่ขายบ้านขายรถไปใช้หนี้เขา
จำนวนหนึ่งนะ นี่กลุ่มที่สอง อันนี้กระทบกับผู้ปกครองแน่นอนนะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยบางครั้งไม่มีรายได้มากมายนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปชนกลับมาทำให้คนที่เดือดร้อนบางครั้งก็ต้องไปซื้อรถใหม่ใช้เขาทั้งคัน นะ ผมเคยเจอนะบางคนนะขี่มอเตอร์ไซค์คันละ50,000 กว่าเนี่ย แต่ต้องไปชดเชยเขาเป็นล้านเนี่ย
ใช่
เราคิดดูว่าพ่อแม่จะไปหาเงินที่ไหนมา
ค่ะ
นะ อันที่สามที่จะเกิดขึ้นกับผู้ปกครองคือว่าถ้ากรณีที่ลูกเนี่ยอยู่ในข่ายที่เรียกว่าอายุเข้าข่ายที่ กฎหมายคุ้มครองนะยกตัวอย่างพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยต่ำกว่า18 ปีเนี่ยแล้วไปทำผิดอ่ะ
อืม
นะ แล้วกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าผู้ปกครองต้องรับผิดชอบเนี่ยต้องมีส่วนดูแลเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งตอนนี้ตำรวจงัดกฎหมายหลายฉบับมาสานกันแล้วก็ออกเป็นระเบียบมาเนี่ย ผู้ปกครองอาจติดคุกได้นะ ต้องจ่ายค่าชดเชยโดนทั้งโทษปรับและโทษจำ
ค่ะโอ้
ผมก็คือคนทำงานหรือคนที่เขามีปัญหาเขาต้องแก้เขาบอกว่ามันต้องกฎหมายแรงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไปอยู่ในมุมมองของพ่ออกพ่อแม่ตอนนี้ผมถามว่า
อืม
โอ้ลูกทำผิดแล้วฉันต้องไปติดคุกด้วยเนี่ย
อืม
แล้วครอบครัวจะอยู่อย่างไร เรานึกภาพแล้วนึกภาพตามว่า ลูกทำผิดแล้วลูกก็ต้องติดคุกพ่อแม่ก็ต้องติดคุก
อืม อืมแล้ว คนที่อยู่ข้างหลังเขาจะทำยังไง <laughs> แต่มันมีแต่ความสูญเสียมันมีแต่ความแบบ
ใช่ฮะใช่ฮะ คือปัญหามันใหญ่มากเลยปัญหามันใหญ่มากเลยแล้วอาจจะกลายเป็นทำให้ครอบครัวนั้นล่มสลายหรือว่ากลายเป็น
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวที่ไร้ที่ยืนในสังคมไปเลยนะ
อืม
เป็นแบบนี้นะ ก็แหมตะกี้คำถามสุดท้ายที่บอกมีทางออกที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย ผมคิดว่ามันยังไม่มีเท่าที่ควรนะ
เราก็เหมือนกับว่าทำได้แค่ป้องปรามเนี่ยผอค่ะป้องปรามตักเตือนแล้วก็ห่วงใย
แต่ว่าผมก็เชื่อ ใช่ครับป้องปราม ครับ ก็ตอนนี้ บ้านเราก็พยายามเพิ่มมาตรการขึ้นมายกตัวอย่างสมมติว่าใครจะขับบิ๊กไบค์ตอนนี้เขาให้ไปสอบนี่นะฮะ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ปกครองคนไหนนะ
อืม
ฟังรายการนี้อยู่ดูรายการนี้อยู่นะท่านอยากจะแก้ไขปัญหาแต่เนิ่นๆนะผมว่าท่านเริ่มได้ทันทีเลย
ค่ะ
นะชวนลูกมานั่งคุยกัน
อืม
จับเข่าคุยกันเพราะถ้าท่านจะอยู่ในวิสัยที่สอนลูกได้เนี่ย
ค่ะ
ท่านมาคุยกันแล้วก็ชวนเขาไปพัฒนาทักษะในการขับขี่ แล้วสอนให้เขาเคารพกฎหมาย
ค่ะ
นะ คือถ้าเขาเคารพกฎหมายเป็นเบื้องต้นก่อนเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งนะเป็นต้นว่าไม่ไปฝ่าไฟแดงเป็นต้นว่าไม่ไปขับรถเร็วอย่างนี้นะมันก็ช่วยระดับหนึ่งนะแต่ท้ายสุดเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เด็กและวัยรุ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ในคนมานะ ผมได้รับรายงานมาว่าอายุ 15 ถึง 29 ปีเป็นกลุ่มที่ตายมากสุด
ค่ะ ค่ะ
ตายจากมอเตอร์ไซค์ด้วย น้องๆหนูๆนะถ้าเกิดใช้มอเตอร์ไซค์
ค่ะ อืม
ถ้าอยากมีชีวิตรอดจนถึงเป็นผู้ใหญ่นะ
มีครอบครัวอะไรอย่างนี้จบการศึกษามีครอบครัวที่ดีมีงานทำที่ดีต่อไป
ได้ ทำงานมีครอบครัวนะ กลับไปทบทวนนะ
ค่ะ
โจทย์เดียวนะความปลอดภัย
อืม
ข้อเดียว คุณไปหาวิธีการเอาเอง
ค่ะ
นะไม่ต้องมาถามเราละจะทำอย่างไรนะไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ว่าจะให้ชีวิตมีความปลอดภัยทำอย่างไร
เพราะว่าทฤษฎีมีครบนะคะทฤษฎีก็มีบังคับกฎหมายก็มีการบังคับใช้อยู่ที่ว่าคุณปฏิบัติตามไหมนะผอนะอยู่ที่ว่าคุณปฏิบัติตามไหมคุณเชื่อไหมอะไรอย่างนี้ด้วย
นะ ใช่ครับ สนใจหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะ แต่ว่าถึงแม้คุณจะปฏิบัติตามกฎหมายดีแล้วคุณรักความปลอดภัยแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะต้องตามมาสุดท้ายสุดก็คือความระมัดระวัง สติ
อืม
นะเพราะบนถนนวันนี้เนี่ยไม่ใช่เราเก่งคนเดียวเราจะรอดนะ มันอาจจะมีคนปีนเกาะข้ามมาหาก็ได้ นะคนอื่นที่เขาไม่ใส่ใจเขาอาจจะทำให้เราถึงตายเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น ต้องใส่ใจคำว่าความปลอดภัยเนี่ย360 องศาเลยแล้วเราก็เชื่อว่า ความห่วงใยที่เราอยากจะเกิดเนี่ย ก็สนใจเรื่องความห่วงใยของพ่อแม่ด้วยนะพ่อแม่ทุกคนรักลูกครับ
ค่ะ
แต่ปัญหาว่าลูกจะฟังพ่อแม่หรือเปล่าอันนี้แหละเป็นปัญหาใหญ่ผมจึง
ค่ะและที่ค่ะ
รู้สึกห่วงใยผู้ปกครองไปอย่างมาก
ที่ สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือพ่อแม่ต้องรักลูกให้ถูกทาง ถูกทางถูกต้องด้วยเพราะไม่อย่างนั้นลูกของคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอยู่กับคุณได้ไม่นานด้วยอันนี้ก็ต้องมองกันทั้งสองด้านด้วยลูกก็ต้องเป็นลูกที่ดีนะคะเรียกว่าประพฤติตัวปฏิบัติตัวให้ดีด้วยเพื่อไม่ให้พ่อแม่ได้มีความห่วงรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองก็อย่าส่งเสริมลูกไปในทางที่ผิดนะคะไม่งั้นลูกของคุณเองก็จะอยู่กับคุณได้ไม่นานเช่นกันนะผอ.นะเราก็ต้องร่วมกันห่วงใยตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้เด็กๆนะได้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โลกข้างหน้านะครับไม่มีใครช่วยคุณได้ โลกจากนี้ไปนะฮะ ไม่มีใครช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่ใส่ใจ เรื่องความปลอดภัย
ค่ะก็
วันนี้สิ่งแวดล้อมค่อนข้างจะมีปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นความห่วงใยนะคะจากเราสองคนแล้วก็ทางสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุและสสสนะคะรวมถึงภาคีเครือข่ายต่างๆด้วยที่อยากจะมอบความห่วงใยนะคะสายแว้นสายซิ่งต่างๆนะคะว่าอย่าสร้างความเดือดร้อนไม่อย่างนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองของคุณงานเข้าจริงๆด้วยนะคะตามที่เราได้มีการบอกเล่ากันตลอดรายการวันนี้นะคะก็ขอมอบความห่วงใยนะคะเกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยไว้นะคะที่สำคัญค่ะนะคะทุกท่านค่ะนะคะสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆสาระดีๆเกี่ยวกับการเอาตัวรอดการขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุช่องทาง YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุและช่องทางของทีวีนะคะเป็นของ Cable Channel ช่อง 37 HD นะคะก็สามารถที่จะติดตามได้ทุกช่องทางเลยวันนี้ค่ะหมดเวลาลงอีกแล้ว1สัปดาห์นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้กับเราสองคนได้นะคะในรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ